สวัสดีค่ะทุกคน พี่แป้งชมนะคะ จะมาอัปเดต map Dress to Impress นะคะ ที่เขาอัปเดตเล็กมาเมื่อคืนหลังเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างแถมมีโค้ดใหม่ให้น้องๆด้วยนะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบเล่น map Dress to Impress เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นการอัปเดตเล็กนะคะน้องๆแต่มีชุดนะคะ มีทรงผมอะไรเข้ามาใหม่เยอะมากเลย อย่างแรกเลยค่ะน้องๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่แป้งจะแจกโค้ดเลยนะคะกดคำว่าโค้ดนะคะ ด้านซ้ายมือ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยกรอกโค้ดตามพี่แป้งชมไปได้เลยค่ะ ซึ่งโค้ดนี้พี่แป้งไม่แน่ใจนะคะว่าใช้ได้ถึงเมื่อไหร่แนะนำว่าเห็นคลิปนี้ปั๊บรีบใส่โค้ดเลยทันทีดีกว่าค่ะ และเมื่อเราใส่โค้ดมานะคะ เราจะได้มาทั้งหมด 2 ชิ้นนั่นก็คือลูกโป่ง 2025 นะคะ กับหมวกปีใหม่นั่นเอง น่ารักมากๆเลย และเมื่อทุกคนใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าเป็นพ็อปที่ใหญ่แล้วก็อลังการมากๆเลยนะ นอกจากโค้ดแล้วนะคะ ก็ยังมีชุดที่น้องสามารถซื้อได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นชุดใหม่นะคะจะมีทั้งหมด 3 ไอเทมค่ะนั่นก็จะเป็นปลอกแขนหรือถุงมือนะคะ ราคา 1,000 ตั๋วแล้วก็สร้อย 500 ตั๋วค่ะ แล้วก็ชุดของเขาอีก 4,500 ตั๋ว ซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยค่ะน้องๆน้องๆจะต้องใช้ทั้งหมด 6,000 ตั๋วนะคะ ในการที่น้องจะได้ไอเทมทั้งหมด 3 อย่างนี้บอกเลยว่าเมื่อน้องๆใส่ออกมาเนี่ยสวยมากๆ แถมเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนะคะ เราสามารถที่จะครีเอทีฟให้เป็นชุดหลากหลายสไตล์ได้เลย และไฮไลท์ของคลิปนี้นั่นก็คือชุด Magic Girl ค่ะ ที่เขานำกลับมา rework ใหม่นั่นเอง หรือกลับมาทำใหม่ค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะมีพอเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นทรงผมถุงมือนะคะปลอกแขนแถมรองเท้าเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายด้วยนะคะซึ่งน้องสามารถไปดูได้นะคะ ว่าราคาตั๋วแต่ละอันเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างสำหรับใครที่มีชุดเก่าอยู่แล้วแค่ซื้อเพิ่มเติมอีกนิดเดียวก็ได้ครบทั้งเซตแล้วค่ะเพราะน้องซื้อเซตนี้มาเนี่ยชุดของน้องๆจะอยู่ถาวรนะคะ ชุดนี้ยังขายนานอยู่นะ นอกจากเรื่องชุดแล้วนะคะเมคอัพของเขาก็มาเพิ่มเติมเช่นกันค่ะ ผู้หญิงเนี่ยจะมาทั้งหมด 5 ใบหน้านะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยจะมาแค่1ใบหน้านั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะใบหน้าที่เขาอัปเดตมา ซึ่งใบหน้าตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะน้องๆฟรีไม่ต้องเสียเงินค่ะย้อนกลับไปนิดนึงนะคะน้องๆมีพบมาใหม่นะคะ นั่นก็คือดอกไม้ไฟนั่นเองเข้าเทศกาลนี้ก็ต้องห้ามพลาดกับการเล่นพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะ สามารถถือและสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะน้องๆมีชุดมาใหม่อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือชุดเชียร์ลีดเดอร์ค่ะมาตรงโซนผู้ชายนะคะน้องๆแล้วกดเลือกคำว่าเชียร์ลีดเดอร์จากนั้นน้องๆสามารถเปลี่ยนสีชุดของน้องๆได้ด้วยเอาไปเล่นกีฬาสีกับเพื่อนๆก็ได้นะธีมนี้มันน่ารักนอกจากชุดเชียร์ลีดเดอร์แล้วนะคะน้องๆยังมีเสื้อยืดชาวร็อกที่เขาเพิ่มเติมลายมาใหม่นั่นเองนะสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ก็ลองไปครีเอทีฟกันดูได้เลยพอมาถึงตรงนี้แล้วน้องๆก็คงสงสัยว่าแป้งชมเนี่ยชี้อะไรใช่ไหมคะน้องๆเห็นชุดราตรีที่เป็นขนไก่ตรงนี้ไหมซึ่งบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยมันฟรีนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่ามันได้จากการที่น้องๆเนี่ยต้อง login นะคะครบทั้งหมด 15 วัน ซึ่งการ login ตรงนี้นะคะ มันได้หมดเขตไปแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆหากคนไหนที่อยากได้ชิ้นไหนสามารถซื้อได้นะคะน้องๆแต่มันก็โคตรแพงเช่นกันนะคะ อย่างช่องหนึ่งสมมติน้องๆอยากได้ทรงผมที่น้องพลาดไปนะคะน้องๆต้องเสีย 99 Robux ต่อ 1 ช่องเลยนะ หลังจากที่น้อง login ครบ 15 วันได้ทุกอย่างแล้วนะคะน้องๆเดินมาที่ตู้แล้วกดตรงถ้วยทองน้องๆจะเห็นว่าน้องๆได้ชุดราตรีอันนี้มาแล้วค่ะ ใครที่มีชุดราตรีอันนี้แล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการอัปเดต Dress to Impress ครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นการอัปเดตเล็กนะคะ แต่ชุดที่เขามาใหม่นี่สวยมากๆเลยหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แป้งชมด้วยนะคะ